คำถามเรื่องการเงินนะครับจากทางบ้านนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขนะครับ รอบพิเศษของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ที่จะจัดจำหน่ายในเร็ววันนี้นะครับ ให้ดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดอกเบี้ยไหมนะครับ คือเสียดอกเบี้ย ผลตอบแทนที่เราจะได้ดอกเบี้ยนะครับในแต่ละปีเนี่ย มันมีการเสียดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ เขาถามมา นี่เขาถามมา ดอกเบี้ยเสียภาษีร้อยละสิบห้าบาทไหมคะนะครับ ผมตอบไปแล้วนะ เสียดอกเบี้ยแน่นอนนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รุ่นออมเพิ่มสุขรอบพิเศษสำหรับประชาชนนะครับ ที่มีทั้งหมดสอง เอ่อ สองชุดให้เลือกนะครับ ชุด ห้า ปี ได้ดอกเบี้ยเฉลี่ย สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบ ปีให้ดอกเบี้ยเฉลี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจองได้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ ซึ่งเสียภาษีหักณที่จ่ายนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยจะหักภาษีณที่จ่ายทุกครั้งที่มีการจ่ายดอกเบี้ยตามอัตราที่ประกาศในประมวลรัฐภากรนะครับ โดยธนาคารกรุงไทยเป็นผู้นำส่งข้อมูลภาษีให้กรมสรรพากรด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์นะครับ บุคคลธรรมดาจะถูกหักภาษีณที่จ่ายอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่จะได้รับนะครับ อันนี้จริงๆเขาอ้างอิงแอปนะครับ แต่อันนี้ผมขอใช้อ้างอิงว่าบุคคลธรรมดาถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ได้รับ ซึ่งเป็นไปตามนะครับ รายละเอียดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหักภาษีณที่จ่ายนะ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาภาษีเนี่ยนะครับไปทำเรื่องย้อน อ่า ทำเรื่องในการขอคืนภาษีได้ในกรณีที่รายได้เรานะครับ มันไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีหรือรายได้เรานะครับ มัน มันต้องลดหย่อนภาษีอะนะครับ เราเอาตัวเนี้ยไปทำการลดหย่อนภาษีได้เลยนะครับ